คูตินโญ่ได้บอลมาที่ซอน ซอนยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ 1-0 ครับ โดยซอนฮึงมิน แต่ออกมาลูกนี้ผ่านครับ แวนเนอร์ซัดเข้าไปครับ 2-0 สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาต่อกันที่ซีรีส์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเรากันต่อเลยครับ วันนี้มีการอัปเดตตลาดซื้อขายกันนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนิดนึงครับ อันนี้เป็นตัวที่เราซื้อมานะครับ ไปดูกันว่า มาครับ เนย์มาร์ครับ ตกลงรับข้อเสนอครับ เรียบร้อยครับ เข้าทีมเรียบร้อยครับ เนย์มาร์ไปดู อีกตัวหนึ่งครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นโรดี้นะครับ มาทั้ง 3 คนเลยนะครับ เป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เปิดตัวนักเตะใหม่ เดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันต่อเลยครับ ในนัดต่อไปเจอวูฟครับ เราจะไปดูรายชื่อผู้เล่นกันนิดนึงครับ เป็นแวนเนอร์นะครับวันนี้ แล้วก็ซอน แต่ส่งเนย์มาเป็นรายชื่อสำรองของวันนี้เลยนะครับ ก็ได้ชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ วันนี้ บุกมาเยือนวูฟนะครับ
Power evident. The world and worldwide have gone to great lengths to be here
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า
a great
จะบุกมาเก็บ 3 แต้มในบ้านวูฟได้หรือเปล่าครับ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation. This must be amongst the favourite arenas of supporters over the world.
กองเชียร์ของสเปอร์ก็มาไม่เยอะนะครับ
Very special feeling
มองเห็นแค่ฝั่งเดียวของอัศจรรย์ครับ เป็นชั้นล่าง เนี่ยครับ ชั้นบนเป็นของวูฟครับ แฟนบอล ที่เหลืออีก 3 ฝั่งก็เป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ สำหรับแฟนบอล
It appears to be a 4-4-2 formation here.
ไปชมรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันครับ วูฟก็ไม่มีคุนย่าแล้วนะครับ ย้ายไปแมนยูเรียบร้อย มาดูทางฝั่งของสเปอร์กันบ้างครับ ทำหน้าที่สังหารโดยแวนเนอร์ครับ วันนี้มีติดโทษใบเหลืองติดมาด้วยครับ สำหรับซอนย้ายไปเล่นฝั่งขวานะครับวันนี้ เกมกำลังจะเริ่มครับ เคลียร์บอลโดยวูฟครับ เปิดยาวขึ้นมา โกเมส คูตินโญ่ เจมส์แมดิสัน แมดิสันหาที่ซอนเฮงมิน แวนเนอร์ให้คูตินโญ่ คูตินโญ่ไปช้าครับลูกนี้โดนแย่งบอลมาได้ครับ เจมส์แมดิสันลงมาไล่บอลช่วยเพื่อนครับลูกนี้ บอลอยู่ที่เจสเปนเข้ากลางมาให้แมดิสัน แมดิสันไม่ให้เพื่อนครับ ไปเล่นยากครับลูกนี้ เสียบอลเลยครับ
I think it's great to see that kind of application and desire from the forward who wants to help out his defence.
วูฟ จะ สวนครับลูกนี้ โรดี้มงออกมาได้
And any good team really, their striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
ลงนัด แรกนะครับสำหรับโรดี้ แวนเนอร์ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ จะพลิกบอลครับไปโดนเข้าข้างหลัง ลูกนี้ค่อนข้างไกลครับ ขอลองดูนิดนึงครับสำหรับเจมส์แมดิสัน ลูกนี้มันไกลไปครับ เป็นทั้งคูมงมาให้คูตินโญ่แวนเนอร์จะให้ซอนครับจ่ายติดครับลูกนี้
Well, you can see what they're trying to do here, Peter. You know, get the ball into
วูฟก็ค่อยๆ ขึ้นไปครับ
wider areas.
ยัง ไม่รีบ
Yeah, there is a very visible,
ค่อยๆเคาะกันไปครับ
a very definite pattern here. Well, that's where the space is, and it's quite simple. It's just going to stretch that defence, isn't it?
เปลี่ยนแกนมาฝั่งขวา สเปนพยายามจะแย่ง สเปนโดนหลอกไปครับลูกนี้ เจมส์แมดิสันไปฉกมาได้ครับ แวนเนอร์วิ่งทำทางแล้ว ยังไปไม่ได้ครับ รอเพื่อน ตัดมาที่คูตินโญ่ไม่ถึงครับ นิดเดียว เป็นบอลทุ่มของสเปอร์ครับ ทุ่มเข้ากลางมา คูตินโญ่ได้บอลมาที่ซอน ซอนยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ 1-0 ครับ โดยซอนฮึงมิน ในนาทีที่ 23 ครับ
His spot expertly.
แฟนบอลของวูฟก็เสียใจ
What I call finishing, right in the corner.
กันใหญ่เลยครับ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
โดนบุกมา นำโดยสเปอร์
That's a cracking goal.
เป็นคูตินโญ่นะครับ ได้แอสซิสต์ลูกนี้ไป จิ้มมาให้ซอนครับ ซอนแต่งเข้าซ้ายจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิงเสียบเสาเข้าไปครับ
So we have our breakthrough.
มาชมเกม กันต่อครับ
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
บอลยังอยู่ที่ วูฟโดนตัดได้ครับ เบนจังคูจ่ายมาคูตินโญ่ให้โรดี้ โรดี้มาที่ซอน
And here's Son Heung-min.
ซอนโดน กระแทกเสีย
That's just very well played.
บอลครับลูกนี้
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
วูฟโยกขึ้นมา โดนมงไว้ได้ บอลอยู่ที่ เจมส์แมดิสัน
Van der Ven cuts it out. Philippe Coutinho. And here's Werner. Son Heung-min is a clever pass.
แวนเนอร์ทำ ชิงกับซอนลูกนี้
Danger averted for now.
เกือบ แย่งได้ครับลูกนี้ วูฟสกัดออก ข้างไปครับ
Be a throw in.
ทิปเปียทุ่มให้ซอน ซอนหลุดมาได้ เปิดเข้ากลางลูกนี้ไม่ถึงแวนเนอร์
Johnston has that under control.
บอลลึกไปนิดนึงครับ
Referee's given a throw.
เป็นบอลทุ่มของวูฟ
Doyle. Wolverhampton have statistically the worst defence in the league.
เปลี่ยน ฝั่ง
Hardly anything between the sides,
โยกมาให้แนว หน้า
and it's 1-0.
สเปอร์มงดักไว้ได้ครับ ให้คูตินโญ่
Coutinho set up one goal so far.
สเปอร์ให้ซอนมา ซอนพลิกกลับมาได้
And here's Werner.
แวนเนอร์จะไปเองไม่ผ่านครับลูกนี้
Gonzalez.
ฟานเดอร์เฟน
Son Heung-min. And here's Werner.
แวนเนอร์ยังไปไม่ได้นะครับ
And the counter is on.
พยายามจะไปเองหลายครั้งครับ แต่ว่าพลิกไปไม่ได้
Son Heung-min. And here's Werner.
คืนมาให้คูตินโญ่
Coutinho.
คูตินโญ่
Werner.
ล้ำหน้าครับลูกนี้
The assistant referee has his flag raised for offside.
เยอะเลยครับลูกนี้ ลืมเช็คไลน์ครับแวนเนอร์ เวลา 45 นาที ก็ครบแล้วนะครับ
Good distance on that.
ทด 1 นาที สอนวิ่งแล้วครับลูกนี้
That's a decent ball.
สอนถึงบอลก่อน
Son Heung-min.
โดน เบียดครับลูกนี้
Oh, well played. He's taken that really cleanly.
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ
We've reached half-time.
เป็นสเปอร์ครับนำอยู่ 1-0 โดยซอนเฮงมินครับในนาที
As they go for half-time, it did indeed come in the first half.
ที่ 24
Only be that one goal. It is very, very Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now, can they protect it?
เปอร์เซ็นต์ ครองบอลเป็นของวูฟนะครับ 53%
Tottenham Hotspur come off having scored the only goal of the game so far.
ส่วน โอกาสยิงเป็นส เปอร์ครับ 2 ครั้งเข้ากรอบทั้ง 2 ครั้งได้มา
It's been tight, it's been exciting, and there is plenty
1 ประตูครับ ไปชมเกมการ แข่งขันในครึ่ง
left for us to chew on during the break.
เวลาหลังกันเลยครับ สเปอร์เป็นฝ่ายได้เขี่ยบอลครับ
Here we go again then.
ใช้ลูกสูตรไม่สำเร็จ
Tottenham Hotspur going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead. They don't have to overcommit,
คูติน โญ่
but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily
แวนเนอร์ สอนจะพลิกไปยิงครับลูกนี้แตะบอลยาวไปนิดนึง
the defence.
เบนตังคูกลับมาฉกบอลไว้ได้แมดิสันมาที่โรดี้
Maddison.
โรดี้ ให้ซอน
Son Heung-min.
ซอนให้แวนเนอร์
And here's Werner.
ไปไม่ได้อีกแล้วครับแวนเนอร์ยังไม่ผ่านกองหลังครับ
Hoists it forward. Rodri. Son Heung-min. And here's Werner.
แต่ ออกมาลูกนี้ผ่านครับแวนเนอร์ซัดเข้าไปครับ
It's the goal!
2-0
Two up and threatening to pull clear.
หลัง จากที่พยายามมาหลายครั้งครับ จะพลิกแล้วก็ยิง
That really is quite fabulous.
ครั้งนี้ ทำสำเร็จครับ
All his own doing. Werner showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box only to
เป็น ซอนนะครับแทง เข้าไปให้แล้วก็แตะ พลิกออกมา ได้ มีโอกาสซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ
finish? Not him.
พยายามอยู่หลายครั้งนะครับสำหรับแวนเนอร์สำหรับลูกที่พยายามจะพลิกแล้วก็ยิงแต่ว่า ไปติดกองหลังของวูฟครับ
Time for a change in personnel.
มีการขยับตัวผู้เล่นครับวูฟส่งวังกีชานลงมาครับ
Things starting to look very comfortable. The turning of the screw comes to mind, Peter.
วูฟยกขึ้น มา
They've got them where they want them.
ฟานเดเฟนมองไว้ได้มาที่โรดี้โรดี้มาที่แมดิสัน
Rodri. Out to the right.
ซอน แวนเนอร์เบนจัง คู
Werner is now the subject of some adhesive marking.
คูติน โญ่
Yeah, and if he's allowed time on the ball, it opens up a wealth of other possibilities.
คูตินโญ่ เหมือนจะ ความเร็วจะช้ากว่านะครับก็เลย คืนหลังให้ เพื่อน
Ball's loose, who's getting there? Good defending, albeit from an unexpected source.
โรเม โล ยังดักไว้ได้ครับ เบนจังคู
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk on and let others do all the chasing.
เข้ากลางมาที่ซอน แวน เนอร์ปล่อยบอลไหลลูกนี้ยังได้ ครับ
But instead, he looks like he relishes the chance to
เกือบจะได้ยิงอยู่ แล้วครับไปเสียหลักนิด นึง
dig in for his team here. Oh, good interception.
โรดี้มงกลับหลังมาให้ฟอสเตอร์
Trippier
เล่นสั้นมาที่ทิปเปียครับ ซอน
tries to get it forward quickly. And here's Werner.
แวนเนอร์ไม่ได้ครับ
Werner really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
บูบก็พยายามจะต่อบอลกันขึ้นมาครับ
Van der Ven too strong there.
แต่ว่า ไปจ่ายพลาดทิปเปีย ทิปเปีย ทิปเปียยังเอาตัวรอดมาได้
Trippier, that's easily shrugged off the ball.
สอนวิ่ง แล้วนะครับ สอนเฮง มิน
Going through.
สอนเฮงมิน
Son Heung-min.
สอนเฮงมินจะตัดเข้ากลางให้เพื่อนแต่ว่า
Forward it goes.
โดนลุมสองครับลูกนี้
Now the counter.
มิกกี้ฟันเดอร์ เฟน
Better of his opposite number.
แมดิสันตอกส้นมาให้เบนจังคู
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
คูตินโยมาที่แวนเนอร์ แมดิสันดักไว้ ได้ครับ
Brute strength, too strong for his opponent.
ขอลองเองครับลูกนี้โดนปัดไว้ได้ บอลยังไม่ออกครับ
They've managed to get it away.
ยกขึ้นมามองคืนหลังให้เพื่อน
Doherty.
ทำบอลออกไปเองครับลูกนี้เป็นบอลทุ่มของสเปอร์ มาที่ซอน
Lovely bit of skill there.
ซอนมีการหลอกนิดนึง
Time to deliver.
เบิร์กวาว น่าจะเปลี่ยนลงมาใหม่นะครับคูตินโย คูติน โยล็อกมา
Driving on, he could shoot here.
ได้ได้ฟาวครับ
Oh, he's going to be pulled back for that one.
เหมือนจะเห็นเนมาลงมาแล้วนะครับ พอดีครับได้แปนฟรีคิกเลยลูกนี้
This certainly looks appetising, well within shooting range.
เป็นเนมากับเบิร์กวาวนะครับ
Tottenham Hotspur with a chance here to increase their lead.
ที่เพิ่งลง มาใหม่ เนมาปั่นลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ เนมายิงอีกทีไปติดเหมือนเดิมครับ
It's bounced out! Gonçalo Guedes. Romero battles to win it back. Now it's Werner. Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
ลูกนี้ไม่ได้ฟาวล์ครับ
And it's Son Heung-min.
ซอนมาที่แวนเนอร์ แวนเนอร์พลิกสวยครับลูกนี้
Werner,
แต่ว่า
and loose.
จังหวะ 2ไม่ ผ่าน
He was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences.
โรเมโรจิ้มไม่ได้มาที่เนมา
It was instinctive and rock solid.
คูตินโย คูตินโยสอนขอบอลแล้วนะครับ จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ไปย้อนหลังนิดนึงลูกนี้
Nelson Semedo drives it towards the front. To the keeper and goal.
สเปน คืนหลังมาให้ฟอสเตอร์ ทดเวลา1นาทีครับ
Pedro Porro. So that's it.
เรียบร้อยครับกรรมการเป่า นกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
It is all over.
90 นาทีเป็นส
Spurs emerged victorious here.
เปอร์ครับเอาชนะไปได้ 2-0 ครับ
No more than they deserve. They were simply the better team. What are your thoughts on today's game then, Jim?
สำหรับวัน นี้เกมการแข่งขันก็จบลงไปแล้วนะ
Tottenham Hotspur won thanks to a disciplined game plan.
ครับเป็นส เปอร์ชนะไปได้ครับ
Homework provided the groundwork and
สำหรับผม กับลุงตุ้ยและ
it expressed.
ทีมสเปอร์ก็ต้องขอตัวลาไป ก่อนนะครับเจอกันใหม่
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin
ใน EP หน้าสวัสดีครับ
and to wish you a very good evening.